ยาว1.20 เมตรกว้าง60นะครับตัวนี้ระบบเดินท่อความเย็นนะครับตอนนี้หน้าจอโชว์-14นะครับ จุดขึ้นอยู่คือคอมทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ตัวจับอุณหภูมินะครับก็จับได้-14.7นะครับ อันนี้ตัดแล้วนะครับ จุดหายไปนะครับก็คือตั้งไว้ที่-15นะครับ ที่-15ตู้เป็นระบบเดินท่อความเย็นนะครับ จะมีน้ำแข็งเกาะที่ผนังนะครับ ถ้าเปิดติดลบเยอะเปิดนานๆไปน้ำแข็งเกาะหนาต้องคอยปิดตู้เพื่อละลายน้ำแข็งนะครับ ถ้าน้ำแข็งละลายก็จะเป็นหยดน้ำนะครับ ก็จะมี ไอน้ำหยดออกมานะครับ วิธีการเซตนะครับตู้นี้เราสามารถ เซต ให้เป็นแช่เย็นนะครับได้นะครับ อันนี้เรากดขึ้นลงนะครับลูกศร ตอนนี้คือตั้งไว้ที่ต่ำสุดคือ-15นะครับถ้าเราจะเซตก็คือให้เรากดขึ้น แช่เย็นนะครับไปที่2องศาก็ได้นะครับ อยู่ที่เราต้องการนะครับอันนี้จะเป็นอุณหภูมิต่ำสุดที่ตั้งนะครับถ้าอุณหภูมิ ลงมาถึงก็จะตัดนะครับ อันนี้เซตไว้ที่3องศา เราก็ปล่อยมือนะครับ ตัวหน้าจอนะครับระวังอย่า ให้น้ำเข้านะครับ เวลาเราเช็ดล้าง ก็พยายามระวังอย่าให้น้ำมันไหลลงมาเข้าไปตรงหน้าจอ